พบกับ ไอแซค Channel กันอีกแล้วนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่ ไอแซค Channel คนเดิมจะเป็น HOD KENG แน่นอนนะครับ วันนี้ผมก็จะ มาเล่นเกมทรมานคุณลุงคนนี้นะ นี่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 เดี๋ยวผมให้ดู นี่ อุ้ยมันก็จะเป็นทีละด่านทีละบานไปได้เลยครับ แล้วผมเล่นแล้วด่านที่เจ็ด เรามาลุยกันเลย ว่าเราจะได้เท่าไหร่ โอ้โห ผมตาย มาเริ่มทีก็ตายเลย เดี๋ยวผมเปิดกล้องก่อนแป๊บนึง เอามาผมมาแล้ว โอ้โห ผมตายอีกแล้ว อ้าย แล้วโมโหเลย เออ เออ ผมรอด เออหัวเอา โอ้โห เฮ้ยทุกคนผมต้องลงไปแล้ว เฮ้ยทุกคนผมวิ่งหนีแล้ว เฮ้ยมันจะไต่มันจะไหลลงมา ผมมันคมเลยอ่ะ ผมต้องเริ่มใหม่หมดเลย ผมต้องเริ่มใหม่หมดเลยเนี่ย เฮ้ยเกมนี้อย่าโหลดมาเล่นกันนะมันหัวร้อนมาก มาเตะฉันหน่อย ปกเอ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเราวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีความตายวิ่งหนีความตาย วิ่งหนีแล้ว อือหือ ดูดิมันจะพร้อมจัดการเราทุกเมื่อนะครับแล้วก็จะเช็คถังก่อนว่าถังมันระเบิดไหมอย่างนี้นะครับ โอ้ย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  โอ้ยขา ผมไปแล้วเนี่ยเออ เออผมรอดนะครับผมรอดแล้ว โอ้ยอ้ายผมตาย โอ้ยเกมนี้หัวร้อนมากผมทำไม่ไหวแล้ว ฟึบฟึบชึบโอเค มาตีหน่อย ปรับโอเค วิ่งหนีความตาย ฟึบโอ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว เราดูกันว่ามันจะมาไหม โอ้โหมันมาจริงๆด้วยโอ้โห อุ้ย นี่อันตราย อย่าไปยุ่งเลยดีกว่าเช็คถังก่อนดูซิ มีระเบิดโอเคไปเลยไปเลยไปเลย อู้ ฟึบสองดาวแล้วอ๋อ ขาฉีก โอ้ไปแล้ว หืมตรงนี้ ต้องระวังเลยโอ้โห โอเคนะครับขอตัวลาไปก่อนผมไม่ไหวแล้วผมหัวร้อนผมก็ต้องไปกลับเอาแค้นเนี้ย มันน่าจะมีทั้งหมด ไม่เกินยี่สิบด่านนะ โอเคขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ